สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงสุดๆ อย่าง เอ ไอ กันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีประเด็นที่แบบโหน่าติดตามมากๆเลยค่ะ เราได้ข้อมูลมาจากบทสัมภาษณ์เอ่อคุณอาราวิน สตรีนวัสนะคะ ซี อี โอ ของ Perplexity แล้วก็มีเอกสารวิเคราะห์เจาะลึกด้วย วันนี้เราจะมาแกะกันค่ะว่า เอ ไอ จะไปทางไหนต่อแล้วมันมันเกี่ยวอะไรกับเราบ้าง มาลุยกันเลยค่ะ เปิดมาเรื่องแรกก็น่าสนใจเลย คุณสตรีนวัสเขาบอกว่ายุค pre-training อะค่ะ ที่แบบป้อนข้อมูลเยอะๆให้ เอ ไอ เนี่ย มันกำลังจะจะจบแล้วเหรอคะ จริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ แต่ต้องขยายความนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ ไอ จะหยุดเรียนรู้นะครับ แต่มันเหมือนเปลี่ยนโฟกัสมากกว่า จากเดิมที่เน้นการอัดข้อมูลดิบๆ เข้าไปเยอะๆ ที่เรียกว่า pre-training เนี่ย มันกำลังจะไปเน้นเฟสที่เรียกว่า reasoning หรือการใช้เหตุผลมากขึ้น ซึ่งอันนี้จะอยู่ในขั้นตอน post training ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนคนเราเรียนจบมหาวิทยาลัย อันนั้นคือ pre-training แต่พอเริ่มทำงานจริง ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ต้องคิดวิเคราะห์ อันนั้นแหละครับ คือส่วนที่ต้องฝึกฝนเพิ่มหรือ post training เอ ไอ ก็เหมือนกันครับ มันต้องเก่งเรื่องการคิดเป็นขั้นเป็นตอน การวางแผน การแก้ปัญหาซับซ้อน ที่เราอาจจะเคยได้ยินพวก chain of thought อะไรพวกนั้นนะครับ
โห ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วเอ่ออะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาคะ
มีตัวหนึ่งที่สรีนิวาสพูดถึงแล้วน่าสนใจมากครับ คือ DeepSeek เป็นโมเดล Open Source จากจีนครับ เขาพัฒนาเทคนิคที่ทำให้ เอ ไอ เก่งด้าน reasoning ขึ้นมา โดยที่ใช้ทรัพยากรน้อยลงด้วยนะ แล้วพอเขาเปิดเป็น Open Source เนี่ยแหละครับ มันเหมือนเอ่อโยนหินถามทางเลยทำให้คนอื่นๆ เข้าถึงเทคนิคนี้ได้ง่ายขึ้น มันก็เลยไปกระตุ้นให้เกิดการแข่งขัน การพัฒนาในวงการ เอ ไอ ทั่วโลกเลยครับ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกที่ต้องรีบตามให้ทัน
พอพูดถึงแข่งกันก็นึกถึง Perplexity เลยค่ะ สตาร์ทอัพน้องใหม่แต่กล้ามากไปท้าชนกับ Google เลย เขามองเห็นอะไรคะถึงกล้าทำแบบนั้น
ครับ คุณสตรีนิวาสเขาชี้ไปที่ สาม จุดที่เขามองว่าเป็นความท้าทาย หรืออาจจะเรียกว่าเป็นจุดอ่อนของ Google ก็ได้นะครับ ในบริบทของการใช้ เอ ไอ ตอบคำถาม ข้อแรกเลยคือต้นทุนครับ การใช้ เอ ไอ ประมวลผลคำตอบทุกครั้งที่คน search เนี่ยมันมันใช้พลังงานใช้ทรัพยากรมหาศาล
อ๋อ ค่ะค่ะ นึกภาพออกเลย
ถ้า Google จะทำแบบนั้นกับทุกๆคำค้นหาเนี่ยค่าใช้จ่ายจะบานปลายมากๆครับ ข้อ สอง คือความเสี่ยงด้านชื่อเสียงครับ แบรนด์ใหญ่อย่าง Google เนี่ยถ้า เอ ไอ ตอบอะไรผิดพลาดไป แบบแปลกๆ หรือไม่ถูกต้องขึ้นมา
เคยมีข่าวอยู่เหมือนกันนะคะ เรื่อง เอ ไอ Overviews
ผลกระทบมันจะแรงกว่าสตาร์ทอัพเยอะเลยครับ ชื่อเสียงที่สั่งสมมาอาจจะเสียหายได้ง่ายๆ แล้วข้อ สาม คือโมเดลธุรกิจเดิมของ Google เอง รายได้หลักเขามาจากโฆษณาบนลิงก์ผลการค้นหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้า เอ ไอ มันสรุปคำตอบให้เลย คนก็อาจจะไม่ต้องคลิกลิงก์แล้วไงครับ รายได้ตรงนี้ก็จะหายไป Perplexity ซึ่งเป็นผู้เล่นใหม่ ไม่มีโมเดลเดิมที่ต้องปกป้อง ก็เลยมองว่าตรงนี้แหละคือโอกาส
โห ฟังดูมีเหตุผลมาก ๆ เลยค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดนะคะ แล้วเอ่อ มีเรื่องที่ฟังแล้วแอบใจหายเหมือนกันที่คุณสรีนิวัสพูดถึง คือเรื่องอาชีพโปรแกรมเมอร์ค่ะ เขาบอกว่าอาจจะโดน เอ ไอ กระทบหนักที่สุดเลย อันนี้มันยังไงเหรอคะ
ครับเขาพูดจริง ๆ ครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าโปรแกรมเมอร์จะตกงานหมดนะครับ ต้องขยายความนิดหนึ่ง สิ่งที่คุณศรีนิวาสเน้นคือ ทักษะการเขียนโค้ดตามคำสั่งเป๊ะๆนี่แหละครับที่อาจจะถูก เอ ไอ แทนที่ได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ เอ ไอ ยังทำได้ไม่ดี หรืออาจจะทำไม่ได้เลย และจะกลายเป็นทักษะที่สำคัญมากๆๆๆๆในอนาคต คือสิ่งที่เรียกว่ารสนิยม
หมายถึงยังไงคะ
ครับรสนิยมในการออกแบบ การตัดสินใจเลือกวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด หรือการมองเห็นว่า solution แบบไหนมันใช่ มัน work รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ด้วยครับ ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน หรือการคิดวิธีใหม่ๆ ในการเอา เอ ไอ มาใช้ ที่แบบไม่เคยมีใครทำมาก่อน มันคือการยกระดับจากแค่คนเขียนโค้ดตามสั่ง ไปเป็นคนที่แก้ปัญหาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่จริงๆครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นทักษะที่มันเป็นมนุษย์มาก ๆ ใช่ไหมคะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าอีกหน่อยล่ะคะ อะไรคือสิ่งที่ เอ ไอ ยังยังไปไม่ถึงฝัน หรือที่คุณศรีนิวาสเรียกว่าพรมแดนถัดไป
มี สอง เรื่องใหญ่ ๆ เลยครับ ที่เขามองว่ายังเป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ๆสำหรับ เอ ไอ ในตอนนี้ อย่างแรกคือการเป็นที่ปรึกษาให้ ซี อี โอ ครับ
โห อันนั้นดูยากมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แต่ต้องให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์ที่มันลึกซึ้งจริง ๆ ที่แบบสามารถพลิกบริษัทระดับล้านล้านเหรียญได้เลย มันต้องเข้าใจบริบทธุรกิจคู่แข่ง แล้วก็ปัจจัยมนุษย์ที่ซับซ้อนมากๆด้วย อย่างที่ สอง คือการแก้บั๊กโค้ดขั้นเทพครับ คือไม่ใช่แค่หาบั๊กง่ายๆนะครับ แต่หมายถึงการเข้าใจระบบโค้ดที่มันใหญ่มากๆ ซับซ้อนมากๆ แล้วหาจุดผิดพลาดที่หายากจริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่หานะครับ ต้องแก้ได้ด้วย แล้วก็ทดสอบได้เองอัตโนมัติในสภาพแวดล้อมจริง ซึ่งทุกวันนี้ยังต้องพึ่งพาวิศวกรเก่งๆ ประสบการณ์สูงๆ อยู่เลยครับ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า เอ ไอ มันไม่ได้แค่เก่งขึ้นเรื่องข้อมูลอย่างเดียว แต่มันกำลังจะคิดเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น ซึ่งมันก็เปิดโอกาสใหม่ๆเยอะเลย แต่ก็มีความท้าทายใหม่ๆตามมาด้วย ทั้งเรื่องเทคนิคเรื่องทักษะอาชีพ
ใช่เลยครับ ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดกันเล่น ๆ นะครับว่าในเมื่อ เอ ไอ มันกำลังจะเก่งขึ้นเรื่อย ๆ ทั้งคิดทั้งวิเคราะห์แก้ปัญหาได้ดีขึ้น แล้วอะไรล่ะครับ ที่จะทำให้เรามนุษย์เราเนี่ยยังคงมีคุณค่าที่แตกต่าง หรือจริง ๆ แล้วคำถามมันอาจจะไม่ใช่ว่าเราจะแข่งกับ เอ ไอ ยังไง แต่เป็นเราจะใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือขั้นสุดยอดเนี่ยเพื่อขยายความสามารถของเราให้ไปถึงจุดที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนได้ยังไง อืม น่าคิดนะครับ